ฉะนั้นการที่อาตมานั้น มาอบรม มาฟื้นฟูวิทยายุทธยุทธที่ว่านี้ก็เป็นศาสตร์แห่งการควบคุมจิต เป็นศาสตร์แห่งการบำบัดจิตบำบัดร่างกาย ของท่านทั้งหลายก็มาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและก็ได้ผลดีนะฮะช่วงหลังนี้อาตมาแรกๆก็ก่อนหน้านี้ก็จะสอนส่วนมากจะสอนกรรมฐานเช่นกำหนดลมหายใจ บริกรรมพุทโธหรือกำหนดระลึกรู้ กายคตานุสติหรือมรณานุสติหรือ เมตตานุสติ แต่ช่วงหลังนี้อาตมาเห็นโรคภัยไข้เจ็บมัน เยอะเหลือเกินเราจำเป็นจะต้องฝึก สมาธิ ผสมผสานในเรื่องพลังจิตพลังใจ ที่เราฝึกส่วนมากจะเป็นสมาธิกำลังใจสมาธิที่ให้ดับจิต ฟุ้งซ่านให้เกิดจิตให้เกิดเป็นพลังเป็นสติ เพื่อละวางโลภโกรธหลงเพื่อจะได้มีสติเต็มรอบ จะได้ต่อต้าน โลภโกรธหลง โลภโกรธหลงได้ ช่วงหลังมาก็เลยฝึกเช่นเวลาเราร้อนเนี่ยเลยมากๆเลยโยม บางท่านส่วนมากร้อนในนะทางภาคใต้เราอากาศมันร้อนร้อนในพอร้อนในเสร็จเนี่ยก็ต้องไปหายาขมทานอะไรก็ลำบาก อาตมาก็สอนกสิณลมให้ท่านท่านเหล่านี้พอหลังจากนั่งกสิณลมไปแล้วไม่เกินยี่สิบนาทีอย่าง ช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบนาที อย่างเร็วสิบนาทีสามารถออกมาจากสมาธิทางกสิณลมแล้วเนี่ยอาการร้อนในหายนะ ท่านที่เป็นญาติธรรมส่วนมากก็เป็นผู้สูงวัยหกสิบเจ็ดสิบ ก็สามารถพิสูจน์ได้ท่านก็บอกเออมันก็ดีกว่าทานยานะ อ่าบางท่านรู้สึกว่าเป็นหวัดอยู่ง่ายปอดมันชื้น อาตมาก็จะสอนเรื่องการเพ่งกำหนดรู้หรือการเพ่งกสิณบ้างกสิณไฟบ้าง อ่าเป็นโนยิทธิบ้างเพื่อให้กำหนดรู้เป็นที่รู้ของจิตที่รู้ของสติ กรรมฐานในสี่สิบในพุทธศาสนาเนี่ยเขามีเพื่อเพื่ออะไรเดี๋ยวให้ตรงที่นิสัยเวลาเราเหมือนเรามี โรคในลม เราก็ต้องกินยาให้ตรงต่อโรคไม่ใช่ว่าเราเป็นโรคอะไรกินแต่ยาแก้ปวด มันก็แค่บรรเทาอยู่มันไม่หาย ฉะนั้นหลังจากที่เป็นเจ็บขาปวดเอวทำยังไงอาจารย์ก็สอนกสิณดิน อ่า เวลารู้สึกว่าลมมันจะหนักเออเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเอานี่กสิณน้ำก็ต้องสอน ดังนั้นวิธีการสอนกรรมฐานเนี่ยเพื่อให้เกิดพลังก่อนโยม พลังที่ว่าในพลังสติพลังกาย พลังใจแล้วอย่างหนึ่งก็ทำให้เกิด ร่างกายเนี่ยให้มันเกิดสมดุลโรคภัยก็จะได้ไม่เบียดเบียนเรื่องของจิตเป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเราฝึกสมาธิ เพราะทุกคนมีลมหายใจมีสติทุกคนแต่เราไม่ได้ฝึกนะมีของดีในตัวแท้ๆนะเราไม่มาพัฒนาตนเองเอาไปใช้ประโยชน์ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เหมือนคนเราเนี่ยถ้าไม่รับการฝึกมันก็เป็นคนดิบ เราต้องรับการฝึกการฝึกและอบรมในครั้งนี้ได้ผลดีมาก อีกไม่กี่วันเนี่ยอาตมาก็ต้องเดินทางลงมาอีกเปิดคอร์สสอนอีกคอร์สหนึ่งเพราะมีผู้สนใจมากคืออาตมาเนี่ยจะรับคน ได้ไม่มากนะเนื่องด้วยช่วงหลังมาก็มีญาติโยม จะมามอบที่นะทำให้เป็นซึ่งอาตมามันไม่ไหวมันเหนื่อยนะมันมีสำนักดูแลอยู่เยอะนี่เป็นโฉนดเลยก็จะมอบให้ แล้วที่แปะไร่หนึ่งโอ้โหหลายสิบล้านเขาจะมอบให้หกเจ็ดไร่ หกเจ็ดไร่นี่มันไม่ใช่น้อยๆนะมูลค่าเป็นหลายร้อยล้านเลยเป็นโฉนดด้วย ซึ่งอาตมาก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะเพราะอาตมามีสำนักหลายแห่ง อ่าก็เลยยังไม่ไม่สะดวกนะไม่สะดวกที่จะรับ อันนี้สามารถสร้างวัดได้เลยเพราะเป็นโฉนด อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นท่านทั้งหลาย เรามีโอกาสปฏิพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเถอะ เพราะการปฏิบัติธรรมนั้นมันทำให้เรา ได้รู้ หลักความเป็นจริงของโลกหลักความเป็นจริง ของจิตวิญญาณของเรา เรื่องการหลักประพฤติปฏิบัติเราจึงเห็น มนุษย์จำนวนไม่ใช่น้อยที่ไม่ได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างแท้จริง ก็นำพาชีวิตของตนเองไปอยู่ในทางเสื่อมไปอยู่ในทางประมาท ในส่วนมาก ไปคือเจอเลวไหลสิ่งที่ไร้ประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับไม่ทำเราเห็นได้จากการเริ่มมีการ พฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นการลงนะอะไรบางเรื่องที่มันไม่เหมาะสมและทำส่อไปในทางที่ ทางพุทธศาสนาของแบบนี้มันจะทำให้เราวิบัติไม่เจริญคนเล่นคุณไสยเดรัจฉานวิชาสักยันต์องค์จ่าพวกนี้มันร้อนมันก็ได้นะออกรบจับศึกเนี่ย ที่แต่ว่ามันร้อนพวกขี้พงขี้ผึ้งเนี่ย มันไม่ใช่ของดีนะโยมพวกมันใช้เวทมนต์คาถา ใช้ลิงลมบ้างใช้วิญญาณของเด็กบ้างใช้กระดูกนั่นแหละ ผสมผสานไปที่พงขี้ผึ้งเวทมนต์พวกนี้ อมนะอะไรพวกนี้ทำให้คนเคลิ้มคนหลงมันเข้าตัว มันจะเป็นภัยต่อผู้ใช้ระยะยาวนะมันมีผลข้างเคียง เราไม่ทำเสน่ห์ให้กับใบหน้าของเราโดยความยิ้มแย้มแจ่มใสเราพระแสนพระร้อยองค์พันองค์แต่เราหน้าบูดหน้าบื้อนะอย่างเช่นบางคนมีนางกวัก โอ้โหเยอะมากเลยแต่ขายเดี๋ยวหน้าบูดหน้าบึ้งบอกขายไม่ค่อยดีเลยอาจารย์เราเคยไปนะเห็นแกแต่แกไม่เห็นอาตมานะ พูดกับลูกค้าลูกค้าถามของเขาดีๆเนี่ยนะแกก็พูดกับโชคพอขาดแล้วเขาถามนี่อันนี้ราคาเท่าไหร่เลยแกก็พูดบอกว่าดูบ้างสิราคาเขาเขียนไว้ไม่ดูเลยตาไม่ดูเหรอ พูดแบบนี้โยม แล้วพูดกระโชกโคกอากแล้วก็ไม่มีไพเราะเลาะกิ้งไม่มีคำชี้แจงวาจาไพเราะวาจาอ่อนหวานไม่มีคุณจะไปขายของทำไมอ่ะคุณบอกว่าคุณมีนางกวักคุณมีณจังงังคุณมีขี้ผึ้งเยอะ มันไม่เกิดประโยชน์หรอกโยม เมตตามหานิยมเนี่ยมันไม่อยู่ตรงไหนนะมันชอบอยู่ที่ใบหน้า คำว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจเสมอ ใครเห็นใครก็รักใครก็ชอบ คำพูดจาไพเราะเพราะพริ้งนะไม่ใช่พูดจาโคโชกโหกห้า อ่าที่ก็ตัวเองมีของดีของดี ไอ้ของดีที่มันยั่งยืนมันอยู่ในตัวเรา เราประพฤติดีทำดี บางคนบอกว่าโอ้ไปลงนะจังงังไปอย่างนู้นอย่างนี้ทำไม ผัวก็ยังไปมีเมียน้อยอ้าว โอ้ก็ก็ลองไปถือในสิ่งที่พอไปถือแล้วเนี่ยมันร้อนคิดว่าตัวเองมีของดี ก็ไม่ต้องทำความดีเพราะว่ายังไงของดีมีอยู่แล้วว่าอย่างนั้นจริงๆของดีคือการประพฤติดี เป็นภรรยาก็รู้จะเอาใจใส่สอบถามให้กำลังใจสามี ดูแลเสื้อผ้า ดูแลบุตรธิดาดูแลอาหารพูดจาไพเราะและสามีมาทำงานมาหายเหนื่อยไม่ใช่ บ้านก็ไม่ทำความสะอาดว่างๆก็ไปเล่นไพ่ ไปงานสังคมสำเร็จเทเมาเล่นแต่งตัวสวยสวยงดงามแต่บ้านนี่สกปรก เวลามาก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหู พูดจาหกห้าไม่ค่อยถามข่าวถามข่าวสามีหรือเอาเอาใจบ้างหน้าที่ตัวเองก็ไม่ดู กลายเป็นว่าสามีอยู่ทีมก็เหนื่อยงานเครียดงาน กลายเป็นก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน งานสังคมเอามากโดยขาดการดูแลครอบครัวลูกก็ไม่มีการอบรมสั่งสอนลูกก็เป็นปัญหาของสังคม ก็เพราะไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง เห็นไหมอย่างอาตมาเคยเห็นครั้งหนึ่งเอาอะไรครูบาแก้วครูบาอะไรมาเป็นเอาศูนย์แท้ๆของดีๆเรานับถือพุทธศาสนานะหรือนับถือศาสนาอื่นเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับโอ้พระศิวะหรือเทพที่เขาดีๆก็มีไปเอาอสูรมาไปเป็นอาจารย์ เออมามาตั้งมันก็จะเจริญได้ยังไงล่ะโดม อ่ามีแต่ความวิบัติชิบหายแหละแต่เพื่อนดีๆไม่คบนะบางคนเนี่ยคบแต่เพื่อนขี้เหล้านักเลงอ่า ทักนำไปช่วยช่วยไล่ นำพาวิบัตินะโยมไม่ไปไหนหรอกนะ แล้วเขาบอกว่าเราคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล บางทีเรารู้ก็ทั้งรู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นคนประเภทไหนแต่เราก็ยังไปคบ ว่าคนคนเรานี่มันนิสัยมันไม่ต่างกันแล้วมันถึงคบกันได้ คนดีๆเนี่ยนะ หรือคนที่มีศีลมีธรรมที่เขาไม่ไม่ใช่คนดีไม่ใช่ว่าตัวยกตัวเองดีนะเห็นคนอื่นเขาทำผิดแล้วไปตาหน้าเขาชั่วก็ไม่ได้ แต่ว่าเองดีเราต้องให้โอกาสคนอื่นแต่ไม่เห็นในเฟซนั่นแหละเห็นคนเราไม่ชอบคนนี้เห็นคนนี้เราก็ไปด่าเขาว่าคนนี้เลวชั่วเราไปตาหน้าเขาไม่ได้หรอกโยม คนเรามีดีมีเลวมีชั่วเขาอาจจะผิดพลาดเราไม่สามารถแต่เขากลับปรุงแก้ไขแล้วเขาก็เป็นคนดีเขาไม่ได้ทำชั่วเขาก็ไม่ได้เป็นคนชั่วคนเรามันผิดพลาดกันได้โดยเจตนาไม่เจตนาถ้าเราอยู่ในสังคมไทยเนี่ยสังคมประเทศ มนุษย์เนี่ยมันอยู่ชนหมู่มากเราต้องเข้าใจกันไม่ใช่ว่าฝังแค้นฝังหุ่นมันคือศัตรูนี่คืออาคู่อาฆาตการที่ทาประเทศเราเนี่ยมีแผ่นดินอยู่ทุกวันบรรพบุรุษของเราเนี่ยไม่ได้คิดเป็นส่วนตัวนะใครเห็นกระด้างกระเดืองเนี่ย ขัดแย้งในแนวความเชื่อเนี่ยเขาทำความเข้าใจหรืออาจจะลบลาฆ่าฟันกันไปบ้างก็หัวหน้าก็ต่างๆนั้นพอเข้าใจก็ว่าปรับให้อภัยกันร่วมสร้างชาติไม่ใช่แค้นฝังหุ่นเหมือนกับคนละเผ่าพันธุ์เลยอย่างนี้ประเทศเราอยู่ไม่ได้ เราต้องรู้จักให้อภัย ตัวเราก็ยังเคยผิดพลาดญาติพี่น้องลูกหลานเรายังให้อภัยได้ทำไมคนอื่นเราจะให้อภัยไม่ได้ไม่ใช่แค้นฝังหุ่นถือเป็นคู่อาฆาตไปเลย ฉะนั้นอย่างนี้นะโยมนะการพึ่งปฏิบัติธรรม การทำความดีหรือเราเป็นมนุษย์ผู้เจริญประเสริฐเนี่ยเราพูดถึงความมีเมตตาไม่ใช่เมตตาแต่ญาติเราเพื่อนเราคนอื่นเราก็ต้องมีเมตตามีความกรุณารู้จักคำว่าให้อภัย มนุษย์เหล่านั้นถ้าเราอยู่ในหมู่มากเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีข้อกระทบกระทั่งกันบ้างเช่นเหมือนลิ้นกับฟัน อยู่ในปากเราแท้ๆบางครั้งเนี่ยเราขบเคี้ยวอาหารมันยังไปกบไปขัด เรากัดลิ้นตัวเองนี่เจ็บไม่โยกเจ็บเราจะไป ถอนฟันออกก็ไม่ได้โกดฟันก็ไม่ได้โกดลิ้นก็ไม่ได้ต้องต้องอยู่ด้วยกันมันผิดพลาดที่เจตนาไม่เจตนาฟันเฟือง หรือรถลาที่เราใช้มันยังอุป เกิดภาวะอุบัติเหตุก็มี ฉะนั้นท่านทั้งหลายทุกเรื่องทุกราวนั้น มันนำให้เราได้มองให้มองแล้วให้เป็นมิติให้มองแล้วให้เป็นสภาวะธรรม อย่าเราไปสรุปอะไรให้เร็วไปอย่าเอาความรู้สึกของเราไปตัดสินทุกเรื่อง ลองผิดลองถูกแล้วก็ลองให้อภัยเรื่องสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเราฝึกตนของตนนั่นแหละให้เป็นที่พึ่งแห่งตนได้ ฝึกที่พึ่งอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วฉะนั้นการฝึกสมาธิการฝึกทำดีละชั่วจิตใจให้ผ่องใสใจให้เบิกบานนั้นจึงมีอานุภาพ และมีพลังที่จะทำให้เราลึกรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นภาพเหตุการณ์ที่อาตมาได้บรรยายธรรมหรือได้พาญาติโยมปฏิบัติธรรมที่บ้านคุณโยมแมวและอธิเศษ มหาเศรษฐีระดับต้นๆของภาคใต้ของประเทศไทย ก็ให้ท่านได้เห็นภาพในการบรรยายธรรมและการเผยแผ่ธรรมเริญพร ตอนนี้ก่อนจบรายการอาตมาก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียกไพรัตน์ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัตถุก่อสร้าง เป็นเครื่องสนับสนุน ในการเผยแผ่ธรรมการเดินทาง ไปตามสำนักต่างๆเช่นสำนักที่โคราชไปสงขลาเนี่ย เกือบ สองพัน กิโลนะค่าน้ำมันครับ ก็ขออนุโมทนาท่านอย่างยิ่งนะที่ภาพของ ที วี ไอ เราปุ๋ยนี่ ของ ที วี ไอ เรานี่ไม่เป็นสองรองใครเรื่องปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเหมาะแก่ต้นไม้ ใหญ่เช่นทุกชนิดนะเช่นอ้อยเช่นมันเช่นข้าว จนถึงพืชที่เป็นที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้ทุเรียน ปาล์มเนี่ยได้ผลดีมากนะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ใบ ก็รู้ทราบว่าภาวะโควิด มันเริ่มมาระบาดหนักนะ ที่จะต้องป้องกันให้ได้ทีวีไอเรามี ผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าสามารถป้องกันโรคไวรัสได้จริงป้องกันได้จริงนั่นคือไบโอนอก ติดมาติดประจำครอบครัวแต่โยมกล่องนึงไม่กี่บาทเอง กล่องนึงยี่สิบซองเนี่ยแค่สองร้อยบาทหรือร้อยกว่าบาทเองนะเอาไว้เวลาเป็นมันมาไม่คุ้มนะแล้วก็น้ำยาบ้วนปากสามารถอมและกลืนได้ติดคอแล้วก็กันเชื้อลงปอด ไวรัสต่างๆก็จะเป็นกรดเป็นด่างไปนะขอให้ท่านวันนี้ก่อนจบรายการธรรมะจุดสแผ่เมตตา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ โอสาธุมุมีปมาณยังมีส่วนบุญมโนยาผลข้ากระทำงานบรรดล และได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นที อย่าทรงคุณคือมีดามาตัวเป็นประธาน ทางนี้ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้า ไม่เคยพบเห็นทางเราเป็นการมีชัยชั่วดี และเราที่สร้างพยานุเวนทั่วสัตว์ในวัดโลกเป็นเกณฑ์ คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่ระมีขันห้าขันหนึ่งขันสี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในโภพิเศษ เอาลานโมกน้อยกันดานก็ดูจากกันเราได้ได้รู้ สนข้าให้เรานั้นโมทนาปนัน ส่วนบุญข้าให้ปีใหม่รู้พันขอมูเทวันนุคุณบางการ ให้สัตว์ทั้งไรประจักษ์ส่วนบุญ คิดคุณแรบโมทนามิคาน พระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสาน ประสิทธิ์ประสงค์ขอจงข้าพสัตว์ มีลาจากเวรสีเป็นสุขีมิมีทนง ถึงบทเกษมพิสารโดยตรง ทานิวานงสงมสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจาสมบูรณ์บุญพัดเจริญเจริญเจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชั่นผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรค ช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค ที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัส ใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัย โดยไม่ต้องผสมน้ำ